สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำโปรร้าน JOHNNY SHOP นะครับ เป็นโปรตัวเกม Call of Duty ครับ วิธีเปิดฟังก์ชันให้กดมุมบนด้านซ้าย ฟังก์ชันโปรก็จะมีประมาณนี้ครับ จะเป็นโปรมองเส้นครับ นี่ครับ พอเราเปิดโปรมองเราก็จะมองเห็นได้แบบนี้เลยครับ ฟังก์ชันต่อไปจะเป็นฟังก์ชันเกี่ยวกับปืนครับ มีลดแรงดีด ลดการกระจาย เปลี่ยนแม็กเร็ว ยิงเร็ว สโคปเร็ว สับปืนเร็ว แล้วก็ปรับได้ด้วยนะครับ ว่าเราจะเอาให้เร็วได้แค่ไหน นี่ครับ พอเราเปิดเราก็จะยิงรัวแบบนี้เลยครับ ฟังก์ชันต่อไปจะเป็นฟังก์ชันเกี่ยวกับตัวละครครับ ต่อไปเป็นฟังก์ชันล็อกเป้าครับ นี่ครับ มีล็อก V1 ล็อก V2 แล้วก็ปรับได้ด้วยครับว่าเราจะให้ล็อกแรงมากแค่ไหน ต่อไปเป็นฟังก์ชันกระสุนติดตามครับ ล็อก 360 องศา แล้วก็มี mod skin ด้วยนะครับ ก่อนจะใช้ mod skin ก็ต้องโหลด skin ให้ครบทุก skin ก่อนนะครับ มันถึงจะไม่บั๊ก ลิงก์เช่าโปรอยู่ในคอมเมนต์นะครับ